กี่รอบดีฮะ สามรอบไหวไหม ยกสามรอบไหวไหม ไม่น่าไหวสองรอบไหวไหมครับขอสองรอบโอเคไหม ได้ครับมาขึ้นเท้าสองข้างครับ ครับหนึ่งอย่าเพิ่งยืนนะเหยียบบันไดพร้อมแล้วโยกรถไปทางขวานั่งลงก่อน ไม่ต้องเอาขาออกจากบันไดโอเคไหมฮะ ทางขวา นี่สุดแล้วไปทางซ้าย สุดแล้วเร็วขึ้นนะโยกเร็วขึ้นฮึบเห็นไหมไม่ต้องกลัวล้มฮะ มายืน แฮนด์ตรงๆ เสร็จแล้วย่อตัวลงไปหาแฮนด์หนึ่งสองสามนิ่งมาข้างหลังฮึบแขนตรงแขนตรงอ่า โอเค ย่อตัวลงไปหาแฮนด์หนึ่งสองสามเด้งมาฮึบ <laughs> โอเคนั่งลงก่อน นั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อนฮะ นั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงเลยนั่งลงเลยอ่าแล้วก็เอาขาลงเอาขาลงแป๊บนึง คืออย่างนี้ ตอนนี้โทริย่อตัวลงมาหาแฮนหาแฮนด์จะเป็นท่านี้ใช่ไหมพอคนแม็กนับหนึ่งสองสามให้กระเด้งไปข้างหลัง ย่อตัวลงไปหนึ่งสองสามเด้งไปข้างหลังแรงๆมาฮะอีกทีหนึ่ง ขออีกทีนึงฮะ อ่าเหยียบบันไดพร้อมแล้ว เดี๋ยวย่อตัวลงไปหนึ่งสองสามเด้งมาฮึบแขนตรงแขนตรงอ่า
แขนตึง
นับหนึ่งถึงห้า
หนึ่งสอง สี่ห้า
โอเค ไปครับเปลี่ยนฮะไปพักก่อน